สวัสดีครับ ผมหมีDDCARนะครับ วันนี้มาซื้อ ซากรถแถวรังสิตปทุมนะครับ ท่านใดที่สนใจจะขายรถก็ทักมาได้นะครับผม